สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมา สาธิตแล้วก็อธิบายการใช้ เครื่อง ขัดหน้าปูนนะครับในแบบความคิดของผมนะที่ผม ลองใช้มาได้ 4-5 วันแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆพอเราเซต ผนังปูนนะครับทำการเอาสามเหลี่ยมปาดปูนให้มันเรียบ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับไม่ให้มันแห้งจนเกินไปนะเพื่อนๆก็คือ พอดีพอดีนะครับ ผมก็เอาเครื่องปั่นปูนเนี่ยขึ้นมาปั่นนะครับเพื่อนๆผนังไหนแห้งมากแล้วก็จะเติมน้ำนะครับเพื่อนๆเราก็จะปั่น ทุกหน้านะครับปั่นทุกพื้นที่นะครับที่เราทำการ ได้ใช้สามเหลี่ยม จับแล้วก็ปาดเศษปูนที่มันส่วนเกินออกไปแล้วนะครับ เราก็จะ ค่อยๆปั่นไปนะครับผนังในแห้งก็เติมน้ำไปนะครับเพื่อนๆ ตอนปั่นนี่ผมก็จะไม่กดมากนะครับปั่นแค่ให้หน้ามันเรียบก็พอนะครับเพราะว่า ไอ้เครื่องปั่นปูนตัวเนี้ยนะครับตัวไหนที่มันไม่เท่ากันเนี่ยเราสามารถกดแช่แล้วก็ ใช้มือดันใด ดันซ้ายขวาขึ้นลงบนล่างมันก็จะเกี่ยกับปูนข้างๆมาให้มันเท่ากันนะครับเพื่อนๆแบบนี้ก็ได้นะครับแต่มันก็จะ ทำให้เราปวดมือนะครับเพื่อนๆปวดมือในการกดนะครับ แต่ของผมสูตรผมนี้ต้องการความเร็วนะครับเพื่อนๆก็คือจะ ปั่นสักพักหนึ่งปั่นทั้งหมดพอมันเรียบเสร็จนะครับ เราก็จะมาดูว่า ตรงไหนปูนมันขาดนะครับเพื่อนๆตรงไหนปูนมันขาดเราก็จะเอาปูนมาเติมนะครับเพราะว่ามันไม่เรียบเสมอกันนะครับ จากคลิปนะเพื่อนๆก็จะ ปูนขาดหลายที่เลยนะครับเพื่อนๆ พอปูนขาดหลายที่เราก็จะ ทำการเอาปูนมาเติมนะครับ พอเราเอาปูนมาเติม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ในสูตรของผมก็ จะใช้เครื่องขัดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ ฉาบนะครับปั่นเลยนะครับ ของผมนี่ก็จะใช้ ฉาบปั่นเลยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่ใช้เครื่องขัดนะครับจะใช้เครื่องขัดก็ได้นะครับ ผมก็จะใช้ ตัวฉาบผมเนี่ย นะครับ เอาน้ำสาดแล้วก็ปั่นปูนเลยนะครับเพื่อนๆโดยที่จะไม่ใช้เครื่องปั่นอีกแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าใช้เครื่องปั่นเนี่ยมันจะทำให้ เนียนเรียบไปเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวผนังปูนฉาบสำเร็จเราเนี่ยมันจะเรียบเลย พอจะใช้ เอาแปรงสาดน้ำแล้วเราก็จะใช้เกียง ขึ้นปูนเราเนี่ยปั่นปั่นปั่นเนี่ยบางทีมันก็ ไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆคือปูนมันแห้งแล้วมันก็จะ เหนียวติดไปเลยต้องใช้น้ำเปียกๆนะครับ สาดเข้าไปแล้วก็ปั่นปั่นปั่นให้มันขึ้นมานะครับเป็นฟองขึ้นมานะครับจน หน้าปูนขึ้นมานะครับ ผมก็จะใช้สูตรนี้นะครับเพื่อนๆในการทำก็จะ ปูนก็จะเรียบเนียนนะครับก็พอใช้นะครับก็ ทำความเข้าใจกับเครื่องปั่นปูนมาได้สักพักหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วยทุ่นแรงในการปวดแขนขึ้นมานะครับตอนปั่นหน้าปูนนะครับ ผมก็จะค่อยๆทำความเข้าใจมันต่อไปนะครับมันก็อาจจะมีเทคนิค อย่างอื่นนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นเทคนิคที่ผมเจอแล้วก็เอามา แชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สร้างบ้านเองได้จริงขอบคุณครับ